บิลลี กิลมัวร์ มิดฟิลด์พรสวรรค์สูงของเชลซี ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กุนซือมือใหม่อย่างแฟรงค์ ลัมพาร์ดปลุกปั้นขึ้นมาจนแจ้งเกิดได้สำเร็จ และหากจะบอกว่าในปี สองพันยี่สิบ ไม่มีดาวรุ่งคนไหนโดดเด่นเท่าเขาอีกแล้ว ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่โอเวอร์เกินจริงนัก เจ้าหนูวัย สิบแปด ปีรายนี้มีสไตล์การเล่นที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่เทคนิคดีเท่านั้น แต่ยังมีความเข้าใจในพื้นฐานของศาสตร์ฟุตบอลอย่างถ่องแท้ จนได้รับฉายาสุดเท่จากสื่อว่าเอเนสตาแห่งสกอตแลนด์ แต่กว่าที่ชีวิตของกิลมัวร์จะก้าวมาถึงจุดนี้ ก็ยังต้องผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะการตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่ๆให้กับชีวิต โดยที่ไม่มีอะไรมาการันตีว่าจะ work หรือไม่ พระเอกของเราสมัครเข้าเป็นเด็กฝึกของเรนเจอร์ในปี สองพันเก้า และตอนนั้นมีอายุแค่ แปด ขวบเท่านั้น ก่อนที่จะตัดสินใจฝากอนาคตไว้กับทีมอะคาเดมี่อย่างจริงจัง โดยการลาออกจากโรงเรียนมัธยมเมื่ออายุ สิบหก ปี เพื่อมุ่งสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัว จนกระทั่งในปี สองพันสิบเจ็ด กิลมัวร์ได้รับข้อเสนอจากเชลซี ซึ่งเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จสูงมากในช่วง สิบห้า ปีหลังสุด ทำให้ไม่ต้องคิดให้เสียเวลา ก่อนจะเซ็นสัญญาพาตัวเองออกจากบ้านเกิดมาสู่มหานครลอนดอน ที่นี่เขาได้รับโอกาสใหม่ๆมากมาย ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้น แต่รวมไปถึงวงการแฟชั่นด้วย เพราะด้วยความที่มีหน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสมส่วน ทำให้มีงานถ่ายแบบเข้ามาเป็นรายได้เสริมอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งแบรนด์ดังอย่างบลูเบอรี่ พยายามเซ็นสัญญาด้วยอย่างจริงจังเลยทีเดียว บ้านเกิดของกิลมัวร์อยู่ในเมืองเล็กๆชื่ออาดอสัน ซึ่งใช้เวลาเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่อย่างกลาสโกว์ด้วยรถยนต์ประมาณ ห้าสิบ นาที และถึงแม้คุณแม่จะต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าจนถึง สี่โมงเย็นทุกวัน ขณะที่พ่อรับราชการเป็นทหารเรือ ซึ่งทำให้ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนัก แต่ก็สนับสนุนความฝันลูกชายเต็มที่ ซึ่งนี่แหละคือจุดเริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งอันยิ่งใหญ่ของเจ้าหนูบิลลี่ แล้วรอรับกลับบ้านตอนประมาณสามทุ่มทุกวัน ซึ่งผมก็รู้แหละว่าพ่อกับแม่เหนื่อยแค่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่เคยเบื่อที่จะสนับสนุนผมแม้แต่นิดเดียว นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิม จากคำบอกเล่าของคนที่รู้จักกิลมัวร์มาตั้งแต่เด็กทำให้ทราบว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และชอบอะไรท้าทายใหม่ๆให้กับชีวิตเสมอ อย่างเช่น ในขณะที่เด็กส่วนใหญ่ในรุ่นเดียวกัน เลือกเรียนภาษาเยอรมันหรือฝรั่งเศส แต่พระเอกกับเรากลับไปเลือกโรงเรียนภาษาจีนแทนซะอย่างนั้น เล่นเอาเพื่อนๆงงกันทั้งคณะ แต่ในช่วงที่กิลมัวร์เริ่มจะฉายแววอัจฉริยะออกมาในฐานะเด็กฝึกของเรนเจอร์ เขาก็ถูกทาบทามจากแมวมองของลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ดและอาร์เซนอลอย่างหนัก จนทุกคนรู้แล้วว่าจะต้องได้รับข้อเสนอดีๆในเร็ววันนี้แน่ แต่นั่นกลับกลายเป็นม้ามืดอย่างเชลซีที่คิดเร็วทำเร็วจนเซ็นสัญญาปาดหน้าคู่แข่งไปแบบหล่อๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้กิลมัวร์ต้องบอกลาบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นการผจญภัยบทใหม่ในเมืองใหญ่อย่างลอนดอน ขณะที่มีอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น สาบานเลยว่าการได้ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนี่แหละคือความฝันสูงสุดของผมในตอนที่ยังเป็นเด็ก และในที่สุดเชลซีก็ทำให้มันกลายเป็นความจริง อย่างไรก็ตามมันเป็นแค่ก้าวแรกของเส้นทางนักเตะอาชีพของผม ผมยังต้องพัฒนาตัวเองอีกมาก เพื่อให้เก่งขึ้นกว่าเดิมอีกเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ยังถือว่าอ่อนหัดมากจริงๆ สำหรับโลกยุคปัจจุบัน วงการกีฬากับวงการบันเทิงได้ถูกผสมผสานเข้าเป็นหนึ่งเดียว จนแทบจะแยกไม่ออกแล้ว เพราะมีนักฟุตบอลหลายคนที่โดดเด่น เป็นที่น่าจับตามองของคนทั่วไป เราจึงเห็นพวกเขารับงานโฆษณาในแบบ ไปจนถึงออกรายการทีวีและเล่นภาพยนตร์บ่อยครั้ง กิลมัวร์เองก็เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ถูกทาบทามจากคนในวงการแฟชั่น จนทำให้เขาได้รับสัญญาจากแบรนด์ดังระดับโลกอย่างบูเบอรี่ ให้เป็นพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าและน้ำหอมตั้งแต่ปีก่อน มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมรู้ว่ามันค่อนข้างตลก เพราะอยู่มาวันหนึ่งเอเย่นก็ถามว่าเฮ้บิลลี่ นายเคยคิดจะลองเป็นนายแบบดูบ้างไหม ผมนี่ stun ไปหลายวิก่อนจะตอบกลับไปว่าอะไรนะ ซึ่งเขายืนยันว่างานนี้ง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากแต่งตัวเท่ๆ โพสท่าให้ตากล้องถ่ายรูป และพอได้รับข้อมูลเกี่ยวกับผู้ว่าจ้างว่าเป็นบูเบอรี่ ก็เลยตอบตกลงทันที